สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าใน Channel TCityzens ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้วันศุกร์ที่ 24 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 ข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้ล่าสุดนะครับมีบอร์ดบริหารระดับสูงของเรานั่นคือทางเฟรานโซเรียโนนะครับออกไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับทีมนะครับในรายการพอดแคสต์ชื่อว่า Dr. Football Podcast นะครับเรื่องต่างๆที่เขาชี้แจงเดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันนะครับแล้วก็ยังจะมีเรื่องเกี่ยวกับนักเตะที่อาจจะย้ายออกนั่นคือทางประตูมือสองของเราอย่างแซคสตีเฟนแล้วก็เหมือนว่าซิตี้จะได้ตัวแทนแล้วด้วยนะครับแล้วก็ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับเจาฟิลิกส์นะครับที่เชื่อมโยงกับเราเมื่อวานนี้นะครับเมื่อค่ำๆนะวันนี้เดี๋ยวมาชี้แจงให้ได้รับฟังกันโดยไปถึงปิดท้ายเกี่ยวกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าล่าสุดไปพักผ่อนที่ชายทะเลมีภาพมาฝากกันนะครับที่เป็นข่าวสารทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปไม่อยากพลาดไลฟ์สดต่างๆใน channel นี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก Channel TCityzens ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่อยากจะนำสินค้าอยากจะนำผลิตภัณฑ์มาลงโฆษณาก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงที่คอนแทคที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยครับแล้วก็ ก่อนจะไปฟังข่าวนะแจ้งประชาสัมพันธ์นะฮะเรื่องเสื้อช่อง <laughs> ชื่ออะไรล่ะเสื้อช่องนะครับ TCityzens เวอร์ชันแรกนะครับก็สามารถสั่งกันได้แล้ว pre-order กันได้แล้วนะครับราคาตัวละ550 บาทเปิด pre-order จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับวันที่30 มิถุนายนก็ช่องทางการสั่งซื้อก็มีในแฟนเพจนะครับแล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ Line Official เอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับรวมไปถึง QR Code ในรูปนี้ก็สามารถสแกนได้เลยนะครับก็จะนำแฟนๆเนี่ยไปสู่ Line Official ของ TCityzens นะฮะแล้วก็สามารถสั่งและ Pre-order กันได้เลยฝากเอาไว้ด้วยนะครับถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น นะโอเคเราไปเริ่มกับข่าวสารแรกประจำวันนี้กันก่อนเลยนะครับก็ เป็นในส่วนของทางเฟรานโซเรียโนนะครับก็เป็นหนึ่งใน CEO แล้วก็บอร์ดบริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรานะครับล่าสุดเขาเนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์นะครับพูดถึงประเด็นต่างๆของทีม นะครับที่รายการพอดแคสต์หนึ่งชื่อว่า Dr. Football Podcast นะครับก็มีประเด็นเกี่ยวกับเออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับมีประเด็นเกี่ยวกับบาร์เซโลนามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องแผนการซื้อนักเตะที่จะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเอามาอัปเดตกันสำหรับเรื่องแรกนะครับที่เฟรานโซเรโนนั้นได้ออกมาชี้แจงแล้วก็อัปเดตก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับเกี่ยวกับสถิติและก็ศักยภาพรวมไปถึงอาการบาดเจ็บของฮาแลนด์ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับโซเรโนเนี่ยได้พูดนะครับแล้วก็ฝากไปบอกถึงแฟนๆซิตี้ ด้วยนะครับที่คาดหวังในฟอร์มของเออร์ลิง ฮาแลนด์โซเรโนบอกว่าจริงๆแล้วผมอยากจะให้แฟนๆนั้นอดทนนะครับกับฮาแลนด์สักหน่อยนะเพราะว่าเขาเองก็จำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวเข้ากับทีมเหมือนกัน นะครับโซเรโนเนี่ยบอกว่าเขาเองเขาคาดหวังนะว่าฮาแลนด์อาจจะทำลายสถิติเรื่องการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทีมของเราได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมต้องเน้นย้ำเลยก็คือทุกคนนั้น ต้องอดทนกับเขา นักเตะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ย้ายเข้ามาในทีมของเรานั้นต้องการเวลาทั้งนั้น นะครับ แล้วก็ทีนี้คนที่สัมภาษณ์โซเรโนก็เลยเหมือนยิงคำถามเชิงแบบแซวๆบอกว่าอ้าวแล้วถ้าฮาแลนด์ผ่านไป14นัดในลีกแล้วยังยิงไม่ได้เนี่ย คุณจะยังโอเคอยู่ใช่ไหมโซเรโนก็ตอบสั้นๆนะครับบอกว่าใช่ นะครับแสดงว่าสิ่งที่โซเรโนพูดนะครับมันคือสิ่งที่เป็นความรู้สึกที่ชัดเจนสำหรับเขาแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใครก็ตามนะครับที่ย้ายเข้ามาทำงานภายใต้การบริหารทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านั้นต้องใช้เวลาทั้งสิ้นนะครับในการปรับตัวเหมือนเขามองเห็นภาพไว้แหละว่า เฮ้ยฮาแลนด์มันเก่งจริงมันน่าจะทำมีประสิทธิภาพได้จริงๆแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการรวมเป็นหนึ่งเข้ากับทีมแล้วก็เรียกฟอร์มเก่งให้ได้นั่นเอง เหมือนกับคนก่อนๆหน้านี้นะครับที่ต้องใช้เวลาเหมือนกันริยัตมาเรสแบโดซินวาชูออคันเซโลต่างก็ต้องการเวลาทั้งนั้นในการปรับตัวเข้ากับทีมส่วนมากก็จะเป็นฤดูกาลที่2ถึงจะปังนะครับแจ็คกิลลิตก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องมาดูว่าซีซั่นที่จะถึงนี้เนี่ยเขาจะเรียกฟอร์มเก่งได้หรือเปล่า นะครับก็หลายๆคนนะ ซีซั่นที่2ก็ถึงจะเรียกศักยภาพสูงสุดของเขาออกมาให้เห็นได้ นะครับดังนั้นฮาแลนด์เองก็ต้องการช่วงเวลาในการปรับตัวเช่นเดียวกัน หัวข้อสนทนาในพอดแคสต์เนี่ยก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับฮาแลนด์ที่ได้พูดถึงกันก็คือเรื่องของบันทึกอาการบาดเจ็บคร่าวๆของฮาแลนด์ทั้งหมดนะครับก่อนที่จะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยว่าได้ตรวจสอบแน่ชัดแล้วหรือยังโซเรโนก็บอกว่าเห็นได้ชัดว่าเราตรวจสอบสิ่งนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องสถิติการบาดเจ็บของฮาแลนด์เนี่ยด้วยรายละเอียดทั้งหมดที่เรามั่นใจนะครับว่าเรามีแล้วก็มั่นใจมากๆว่าเขาฟิตพอที่จะสามารถเล่นได้ในระดับสูงสุดนั่นเอง นี่เป็นเพียงการสนทนาทางการแพทย์นะครับแล้วเราก็ได้ทำการตรวจสอบทุกสิ่งที่เราทำเรามั่นใจนะครับว่าเขาดีพอฟิตพอสำหรับการเล่นให้กับเรา นะครับโซเรโนกล่าวสรุปเกี่ยวกับ haaland แบบนี้นะครับว่าไม่ต้องกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บนะมันมีบันทึกมาก็จริงแต่ว่าตรวจสอบแล้วนะครับรายละเอียดต่างๆทำให้สโมสรนั้นมั่นใจแล้วในการเซ็นสัญญากับเขาเพื่อนำมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง นะครับก็เรียกว่ายืนยันให้แฟนๆมั่นใจแล้วกันว่า สโมสรตรวจสอบอย่างแน่ชัดแล้วเรื่องอาการบาดเจ็บของเออร์ลิง haaland นะครับ ทีนี้ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีอีกประมาณ2เรื่องที่โซเรโนนั้นก็ได้พูดในพอดแคสต์นี้เหมือนกัน นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของทางการเสริมทีมนะครับหลังจากนี้หลังจากที่เราเสริมกองหน้ามาแล้วเนี่ยนะครับโซเรโนนั้นได้ยืนยันว่าซิตี้เนี่ยซัมเมอร์นี้จริงๆมีแผนเสริมทัพแค่2ตำแหน่ง นะครับ เท่านั้นนั่นคือกองหน้าและตัวแทนแฟร์นันดินโญอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในเรื่องการซื้อขายกับบาร์เซโลนา ขอไปที่เรื่องความสัมพันธ์เรื่องการซื้อขายกับบาร์เซโลนาก่อนแล้วกัน โซเรโนเนี่ยจริงๆเคยทำงานนะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าเนี่ยช่วงปี 2003 ถึงปี 2008 ดังนั้นเขาจึงถูกตั้งคำถามในพอดแคสต์นี้บอกว่าเฮ้ยคุณมีความรู้สึกเชิงบวกในการเจรจาเรื่องซื้อขายกับบาร์เซโลนาหรือเปล่าโซเรโนบอกว่าไม่เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางธุรกิจแบบปกติเลยกับบาร์เซโลนาเมื่อ 6 เดือนก่อนเนี่ยเราขายผู้เล่นให้กับพวกเขานั่นก็คือเฟราน ตอเรสจริงๆแล้วถ้าเราต้องทำธุรกิจเนี่ยเราก็แค่ ทำตามความจริงเท่านั้นเราก็ยึดตามหลักจุดแข็งแล้วก็ความแข็งแกร่งของเราเป็นหลักนะครับคือยึดตามจุดยืนของเราเป็นหลักไม่ได้ว่าผมเคยทำงานให้บาร์ซ่าแล้วผมจะ มีความสัมพันธ์อันดีเกินทีมอื่นนะครับก็คือยึดตามหลักความเป็นจริงเป็นกลางนั่นเองมีความสัมพันธ์แบบปกติ นะครับ เฟราน โซเรโนเนี่ยก็ได้คุยต่อไปนะครับถึงเรื่องแผนงานตำแหน่งที่แมนซิตี้นั้นกำลังมองหาในการเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็เปิดเผยว่าสโมสรเนี่ยจะดึงผู้เล่นเข้ามานะครับในตำแหน่งที่สำคัญเพิ่มอีกเพียงคนเดียวเท่านั้น โซเรโนบอกว่าปัจจุบันเนี่ยขุมกำลังของทีมนั้นดีมากๆเราต้องเปลี่ยนเฉพาะสิ่งที่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนเท่านั้นแล้วก็ เราเนี่ยต้องการเปลี่ยนแค่2ตำแหน่ง นะครับตำแหน่งแรกคือกองหน้าที่เราได้มีการเสริมทัพไปเรียบร้อยแล้วทั้งเออร์ลิง haaland และฮูเลียน อัลบาเรสตอนนี้นะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งที่เราต้องการนั่นก็คือตัวแทนของเฟนดินโย โซเรโนเนี่ยกล่าวบอกว่าเรามี1คนแล้วนั่นคือโรตรีในตำแหน่งนั้นแต่ว่าเราต้องการอีก1คนเพราะว่าฤดูกาลนั้นค่อนข้างยาวนานแล้วก็กินระยะเวลายาวนานมากดังนั้นเราจึง ต้องนำผู้เล่นในตำแหน่งนี้เข้ามาช่วยโรตรีอีก1คน นะครับ ก็เรียกว่า เขาบอกว่าเขาเนี่ยแผนงานของซิตี้เนี่ยมันมีแค่2ตำแหน่ง นะครับแต่ว่าที่เป็นข่าวเนี่ยมันมีแบ็กซ้ายด้วย อันนี้มันก็เลยทำให้เกิดความสงสัยเกิดขึ้นว่าอ้าวแล้วมาร์ค คูคูเรย่าที่เป็นข่าวกับเราล่ะ นะครับมันทำไมมันถึงมีข่าว นะแต่ว่าเฟรานโซเรโนออกมาชี้แจงอย่างนี้นะว่าจริงๆซิตี้เนี่ยมีแผนเสริมแค่มิดฟิลด์ตัวรับกับกองหน้าเท่านั้น ดังนั้นอันนี้ก็เกิดความสงสัยเกิดขึ้นแล้วแหละนะพอมันมีข่าวนี้เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็โซเรโนยังได้พูดถึง เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งด้วยที่น่าจะเป็นเรื่องที่แฟนๆซิตี้นั้นฟังแล้วรู้สึก happy นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับซิตี้มีข่าวว่าสนใจผู้เล่นบาร์ซ่าหลายคน นะครับทั้ง กาบี้นะครับทั้งเปรดี้ทั้งอันซูฟาติ นะเฟรานโซเรโนเนี่ยบอกว่า จริงๆแล้วแมนซิตี้ของเราเนี่ยนะครับมีผู้เล่นพรสวรรค์ผู้เล่นดาวรุ่งที่กำลังผลักดันตัวเองขึ้นมา อย่างพาเมอร์แม็กเอที่เนี่ยนักเตะเหล่านี้เนี่ยก็ยังเป็นผู้เล่นอายุน้อยนะครับที่มีอนาคตที่สดใส แล้วก็เป็นอนาคตที่สดใสเช่นเดียวกับผู้เล่นที่คุณพูดถึงที่เป็นข่าวทั้งนั้นกับบาร์ซ่าอย่างเช่นกาบี้เปรดี้อันซูฟาติเนี่ยคือพาเมอร์กับแม็กเอที่เนี่ยมีอนาคตที่ดีเทียบเท่านักเตะเหล่านี้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าพอเฟรานโซเรโนพูดออกมาแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆบอลซิตี้อย่างเรารู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่าสโมสรมันเชื่อมั่นนะครับในนักเตะ ดาวรุ่งของทีมเพราะฉะนั้นในฤดูกาลหน้าเราก็อาจจะคาดหวังได้ว่าซิตี้อาจจะผลักดันพวกดาวรุ่งขึ้นมาใช้งานจริงๆตามที่เป็นข่าวเป็นกระแสอยู่ตอนนี้อย่างพาเมอร์แม็กเอที่เอง นะครับก็รอติดตามนะครับว่าจะเป็นตามที่เฟรานโซเรโนพูดหรือเปล่า นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องเสริมทัพเนี่ยก็แอบ สงสัยอยู่นะ ว่าเอ๊ะทำไม เขาบอก2ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นข่าวมันมีแบ็กซ้ายด้วยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องตามต่อนะครับว่าจะมีการ เซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายด้วยหรือเปล่านะครับตามที่เป็นข่าวเพราะว่าจริงๆพวกสื่อ tier หนึ่งก็รายงานตรงกันหมดนะว่าซิตี้สนใจแบ็กซ้ายกับมิดฟิลด์ตัวรับ นะครับ ข่าวต่อไปนะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของทางแซ็กสตีเวนนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูมือ2นะครับที่เหมือนมีข่าวกับเรานั่นก็คือทางสเตฟานออเตกานะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูชาวเยอรมันนั่นเอง โดยล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานจากสื่อหลายๆสำนักนะครับที่ยกมาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางคริสวิลเลอร์ของทาง Daily Mail แล้วก็ทางมาร์ตินแบล็กเบิร์นนะครับของทางเดอะซันก็บอกว่าแซ็กสตีเวนนั้นเรียกว่าต้องการบทบาทในทีมชุดใหญ่เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากต้องการลงเล่นแล้วก็โชว์ฟอร์มเพื่อให้มีโอกาสติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปเล่นฟุตบอลโลกช่วงปลายปีนี้นั่นเองซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นที่ซิตี้ดังนั้นเขาอาจจำเป็นจะต้องย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับในรายงานของทางมาร์ตินแบล็กเบิร์นเนี่ย เชื่อว่าซิตี้หาทางออกให้กับเขาเนี่ยโดยการย้ายแบบยืมตัว1ฤดูกาลนั่นเองแต่ว่าทีมที่สนใจในการยืมตัวเขาตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยซิตี้ก็มีหาตัวแทนเอาไว้แล้วนะครับนั่นคือการที่จะไปเซ็นฟรี ผู้รักษาประตูชาวเยอรมันนะครับนั่นคือทางสเตฟานโอเตกานะครับที่ หมดสัญญากับทางสโมสรในบุนเดสอย่างอาร์เมเนียเบโลเฟล นะครับแล้วก็จะเป็นฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ระบุว่านายด่านชาวเยอรมันวัย 29 ปีรายนี้เนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะเข้ามาทดแทนแซ็กสตีเวนนะครับที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองอีกทั้งเรื่องกระแสของแซ็กสตีเวนนะครับแฟนบอลซิตี้หลายคนเกิดความเคลือบแคลงสงสัยในศักยภาพของเขาหลังจากที่เขาพลาดอย่างมหันต์นะครับในเกมที่เราแพ้ลิเวอร์พูล 3-2 ในซีซั่นที่แล้วในเกม FA ครับรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์นั่นเอง นะครับทำให้ความเชื่อมั่นในแฟนบอลกับตัวแซ็กสตีเวนเองนั้นสั่นคลอนนะครับแต่ก็ยังต้องดูต่อไปนะครับว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรสำหรับสถานการณ์ของแซ็กสตีเวนเนื่องจากก็ที่บอกไปนะครับซิตี้กำลังมองหาช่องทางการย้ายทีมของเขาไม่ว่าจะเป็นย้ายขาดหรือว่าย้ายยืมนะครับก่อนที่ซิตี้นั้นจะบินไปพรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาก็น่าจะจัดการเรื่องตรงนี้ของ แซ็กสตีเวนแล้วก็ทางผู้รักษาประตูมือ2คนใหม่เนี่ยให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าสตีเวนจะย้ายไปยืมที่ไหนหรือว่าจะย้ายขาดเลยหรือเปล่า นะครับแต่ว่าคนตัวแทนเขาเนี่ยก็น่าจะแน่นอนนะครับน่าจะเป็นตามข่าวแหละ นะเพราะว่าก็สื่อดังๆหลายสื่อนักข่าวที่น่าเชื่อถืออย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ออกมารายงานเองนะครับว่าสเตฟานโอเตกาเนี่ยก็น่าจะเป็นเป้าหมายหลักของซิตี้ในการนำมาแทนแซ็กสตีเวนนะคนนี้นี่เอง อีกหนึ่งข่าวนะครับที่มีเชื่อมโยงกับซิตี้อยู่ๆก็มานะครับแต่ว่าคือเขาเคยมีเชื่อมโยงกับเรามาก่อนหน้านี้นานสักพักแหละก็คือทางชาวเฟลิกซ์นั่นเองนะครับโดยนักข่าวที่รายงานเนี่ยก็เป็นนักข่าวชาวโปรตุเกสชื่อว่าบรูโน่ อาเดดารายงานเมื่อช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้นะครับบอกว่ากวาร์ดิโอลานั้นต้องการเซ็นสัญญากับแนวรุกชาวโปรตุเกส แต่ว่าดีลเนี่ยจะเกิดขึ้นก็อยู่กับว่าสโมสรซิตี้นั้นสามารถปล่อยเชซุสกับสเตอร์ลิงออกไป ในซัมเมอร์นี้เนี่ยได้ทั้งคู่หรือเปล่านะครับถ้าปล่อยได้ทั้งคู่เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเซ็นสัญญากับเจาเฟลิกซ์นั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากมีการรายงานจากบรูโน่ อัลเดดาก็ดูเหมือนว่าจะมีการโต้แย้งแล้วก็มีการ เรียกว่าสวนกระแสเกิดขึ้นนะครับเป็นการรายงานมาจากนักข่าว BBC อย่างไมค์ มีเน่นะครับก็รายงานบอกว่าข่าวลือของเจ้าเฟลิกซ์กับซิตี้นั้นไม่เป็นความจริงโดยเน้นย้ำว่าเป้าหมายหลักของซิตี้ก็คือแบ็กซ้ายแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับนั่นคือมาร์คูคูเรยากับทางคาลวินฟิลิปนั่นเอง เจ้าเฟลิกซ์เนี่ยเคยตกเป็นเป้าหมายของซิตี้มาก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าแข้งชาวโปรตุเกสรายนี้จะไม่ได้มีข่าวเชื่อมโยงในการย้ายออกจากทีมตราหมีนะครับไม่ได้มีข่าวจะย้ายออกจากรังว่านตะเมโทรโพลิตาโนในเร็วๆนี้นะเพราะว่าเหมือนนักเตะก็ยังมีสัญญาอยู่กับทัพตราหมีถึงปี 2026 นะครับก็เรียกว่าอีก 4 ปีเลยนะครับเป็นสัญญาที่ค่อนข้างยาว ดังนั้นก็น่าจะยากถ้าหากว่าใครจะมาซื้อเขาในมูลค่าทางการตลาดผมดูจาก Transfer Market เนี่ยอยู่ที่เราสัก 70-80 ล้านยูโรเลยนะครับเป็นค่าตัวที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับสำหรับข่าวเจ้าฟิลิกกับซิตี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมพูดไปเมื่อไลฟ์เมื่อคืนนะครับเจ้าฟิลิกเขาเล่นหน้าต่ำเป็นหลักนะครับแล้วก็หน้าตรงกลางใช่ไหมแล้วก็เล่นริมเส้นเล่นได้ฝั่งซ้ายแต่ว่า มันไม่ได้เป็นแบบเป็นวิงอ่ะเป็นวิงขนาดนั้นอ่ะเป็นปีกขนาดนั้นอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นซิตี้อ่ะมันไม่ได้ขาดตรงกลางอยู่แล้วไงมันมีทั้งอาบาเรสแล้วก็ haaland ที่เสริมเข้ามาเพราะฉะนั้นฟิลิกซ์จริงๆถ้าเต็มศักยภาพก็น่าจะเป็นตรงกลางแต่ว่าซิตี้ไม่ต้องการกองหน้าตรงกลางแล้วแล้วถ้าเป็นปีกซ้ายก็โอ้โหมีทั้งโฟเดนกรีลิชนะครับปีกขวาก็มีมาเรสพาเมอร์อยู่แล้วถ้าจะเติมเนี่ยก็อาจจะเป็นในส่วน นักเตะที่เป็นปีกจ๋ามากกว่านี้นะผมว่าฟิลิกซ์ยังดู เป็นไปไม่ได้ทั้งในเรื่องของสัญญาที่เขาเหลือกับ แอตมาดริดแล้วก็ตำแหน่งที่เขาลงเล่นนะครับดูไม่มีความเชื่อมโยงกับซิตี้สักเท่าไหร่ ผมว่าเป็นข่าวตามกระแสข่าวลือซะมากกว่านะครับข่าวนี้ ปิดท้ายกันที่ข่าวสีสันนะครับบอสเป๊ปมากับกางเกงว่ายน้ำสีเขียวสะท้อนแสง <laughs> นะครับก็ล่าสุดเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับนายใหญ่ของซิตี้เราไปพักผ่อนที่ชายหาดในเกาะบาเบโดสนะครับเกาะบาเบโดสก็เป็นเกาะ ในแคริบเบียนตะวันออกนะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นประเทศแหละนะครับเป็นประเทศในเครือของสหราชอาณาจักรนั่นเองโดยผู้จัดการทีมวัย 51 ปีนะครับก็ลงเล่นน้ำแล้วก็เล่นเรียกว่าเล่น surfboard ด้วยนะครับ โดยการสวมกางเกงนะครับ สีบาดใจเหลือเกินนะฮะสีบาดตาบาดใจเหลือเกินเปรี้ยวจี๊ดเลยนะครับก็เดินทางไปพักผ่อน นะครับกับทางครอบครัวภรรยาของเขาคริสติน่าเซล่านะครับแล้วก็ลูกๆของเขาด้วยนั่นเองนะครับก็ขอให้บอสใช้ช่วงเวลาพักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับก่อนที่จะมาทำงานหนักอีกครั้งในช่วง pre-season แล้วก็เริ่มต้นฤดูกาลหน้าด้วยนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเสื้อช่อง TCityzens สามารถ pre-order กันได้แล้วนะครับ550 บาท ราคานี้รวมส่ง pre-order ได้แล้ว จนถึงสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวผมทิ้ง Line at Official เอาไว้ให้ใต้ description ของคลิปนี้ รวมไปถึง QR code นี้ก็สามารถสแกนแล้วก็เข้าไปสั่งกันได้เลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนี่เป็นข่าวสารทั้งหมดนะครับสำหรับเวลาในการรายงานข่าวใน Channel TCityzens ของตาวันนี้หมดลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย